โอมเป็นพระเอกอ๋อเฮ้ย คุณทิพเพิล แม่มีแวะมาส่งปลาวาฬเต็มห้องแล้วเนี่ย <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวแต่ผมบอกเลยอีกสาม อี พี เนี่ยคือสนุกมาก อยากให้โอมเป็นพระเอกเออเมื่อกี้ย้อนกลับไปหน่อยอยากให้ผมเป็นพระเอกกับทุกคน ผมไม่น่าเป็นได้หรอมั้ง ผมตัวเล็กด้วย เสียงก็เป็นอย่างเงี้ยผมเหมาะกับการที่จะเป็นแบบ สาย support นี่อะไรเงี้ย เป็นนักร้องเลยว่ะ แต่ก็เป็นได้แบบ นี่เธอ เป็นแบบพระเอกสายตลกไงใช่ปะ <laughs> เพลงนี้นะครับผม ไม่น่าเลยนะครับ Mixtape นะครับ yellowskrt
หายอีกแล้ว
ผมชอบเพลงนี้นะ
Yellow skirt เมื่อที่อยู่กับเขาเข้าใจแต่ก็ไม่รู้ทำไมมัน
เจ็บซ้ำๆได้ไงโอ้โอ้โอ้ ตอนไปที่ไหนไม่เคยจะบอกถามมาแค่ไหนเธอก็ไม่ตอบ
ทำแบบนี้ใจเธอหลอก
โอ้โอ้โอ้ กลัวเธอเจ้าชู้แค่ only you ก็พี่คิดถึงหนูอยากเจอเธอต้องเข้าใจ อยากเจอจะตายเธออยู่ที่ไหน
ไปหา
ได้ไหมเธอบอกไม่ได้ก็เธอไม่ว่า Yeah ไม่น่าไปรักเธอเลยก็จะทำให้ช้ำเหมือนตามเคยแต่จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเธอแต่เธอไม่มา ก็อยากจะถอยไปก่อนแต่มันทำไม่ได้เพราะใจอ่อน
ก็มันทนไม่ได้ก็มันอยู่ไม่ไหว
คิดถึงเธอชิบหา โอ้เธอจริงๆไม่อยากจะถามว่าตอนนี้เธอนั้นจะไปอยู่ที่ไหน
หรือว่าคนอย่างฉัน
จะกลายเป็นมือที่สาม
เธอมีอีกคน
ที่รักกับเธอใช่ไหมฉันไม่อยากเลยนะเจอกับคนคุยซ้อน
เจอแบบนี้
ก็บอกตรงพี่ท้อ
โกหกกัน
ไม่รู้สึกผิดบ้างหรอ
อย่าเลยน้อง
เออเจ๊ อยากให้เธอมาอยู่กับฉันนานๆหัวใจฉันไม่ได้เป็นอันธพาลขออะไรจะตามที่เธอต้องการฉันไม่โม้ ก็แต่เธอเจ้าชู้แค่ only you ก็พี่คิดถึงหนูอยากเจอเธอต้องเข้าใจ อยากเจอจะตายเธออยู่ที่ไหน ไปหาได้ไหมก็บอกไม่ได้ก็เธอไม่ว่าง ไม่น่าไปรักเธอเลยก็จะทำให้ช้ำมันตามเคย เพื่อรอเธอแต่เธอไม่มา โอเคครับเพลงนี้จบไปแล้วนะครับผม เพลงนี้ชื่อว่า One Love นะครับผม yellowskrt เป็น mixtape หมดเลยนะครับ เยอะเยอะเยอะ ได้เจอเธออยู่ใน TikTok เย่หลงเธอไปไม่มีทางออกเลย
ฉันตามหา
มาตั้งนงมาตั้งนานและฉันคิดต้องได้เจอไม่ว่าเป็นไงก็ตามเห็นเธอนั้นมันโคตรสะดุดตา
เหมือนนางฟ้า
ที่ลงประดุดมา
ฉันยังคง
ได้แต่รอถ้าไม่เจอก็ไม่พอ
ถึงจะง่วงก็ไม่นอน
นานแค่ไหนก็ไม่ยอม
Baby ได้บอกได้ไหมว่าเธอเป็นใครเพราะฉันนั้นอยากจะรู้ว่า
เธอยังโสดหรือเป็นของใคร
จะได้ทำตัวถูกๆ
แต่เธอยังโสดก็จีบได้ไหม
อยากคุยกับเธอที่สุด
และฉันจะหยุดให้เธอมันใช้เลยโอ้เย่ฉันเจอกับไอจีเธอ
ก็ส่องเธอมาตั้งนานไม่กล้าจะทักสักทีเลยพอดูรูปเธอตั้งนานดูไปดูมานี่มันยังเพลิน
พอเธอนั้นตอบกลับมา
ที่ใน
ใจคือเธอเธอคนเดียวที่เป็นมาแล้วและไม่ต้องการสิ่งใดมาเพิ่มให้มากมายในใจของฉันนะรอให้เธอคนเดียวในวันที่ท้อ She is my real baby ฉันขอรักเธอต่อไป
ฉันให้เธอเป็นคนสุดท้าย
ให้เธอสองคำแบบว่าเธอน่ารักชิบหาย
ทุกๆการกระทำเธอไม่เหมือนผู้หญิงคนไหน
พูดตรงๆแล้วกัน
สัญญาว่าจะไม่หา
ดีนะ ดีนะ ถ้ามีซีรีส์อยากให้พี่โอมเล่นคู่กับจ่ายเฮ้ย <laughs> แต่เดี๋ยวผมจะโละเพลงออกแล้วครับที่เป็น mixtape นะครับเพราะว่าผมจะแบบ ทำจริงๆจังๆแล้วแต่ก็จะมีเพลงที่แบบ ผมทำจริงๆจังๆอยู่แล้วนะครับแต่อันไหนที่เป็น mixtape อะไรอย่างเงี้ย ผมคงต้องลบแล้วเดี๋ยวเอากลับมาทำใหม่ ใช่ เพราะเป็น mixtape ผมก็ไม่ได้เปิดรับรายได้ ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาฟังเยอะนะครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่เพลงอกหักอะ เดี๋ยวเพลงนี้ผมจะปล่อยผมทำกับชาลามาแล้ว ผมทำกับชาลามาแล้วเพลงเนี้ย
yellowskrt เว้ย รู้ไหมวันนี้ฉันคิดถึงเธอเป็นสิบครั้ง ตอนนั้นที่เลือกมันคงไม่มีคนผิดมาเธอคงไม่ชอบที่ฉันไม่ดี
เธอคง
ฉันนั้นก็ยังไม่มีอนาคตที่มันดีๆเธอไม่อยากได้แบบนี้แต่ถ้าวันนี้เธอยังจะพร้อมลุยฉันนั้นก็จะพร้อมคุยแต่ในบางเวลาที่ฉันต้องทำให้เธอต้องทุกข์ทนไม่ได้เป็นกันทุกคนเธอทำให้ฉันต้องรู้กลน แต่ว่า
แค่นี้พอ ว้า แค่นี้พอนะครับ อีอี อีอีอูอูนะครับผม นี่เพลงอะไรอ่ะ ชอบรูปข้างหลังเหรอ เป็นรูป อวกาศนักบินอวกาศ ที่อยู่ในทุ่ง ทานตะวัน Happy New เอ้ย สุขสันต์วันเด็กนะครับผม Happy New Year เฉย ก็ วันเด็กนี้นะครับอย่าลืมไป กินข้าวหรือไปเที่ยวนะครับ ใครที่อยู่บ้านนะครับผมก็ขอให้ มีความสุขกับที่บ้านนะครับผมดูพี่เตียนเลยย้อนหลังนี่ ก็เดี๋ยวผมจะไปกินข้าวแล้วครับ กับพี่สาวเพราะว่า วันนี้พี่สาวเกิด ใช่พี่เอ๋ยพี่เอ๋ย วันนี้วันเกิดพี่เอ๋ยผมก็เลยจะไปกินข้าวกับแม่ กับพี่เอ๋ยด้วย นี่เพลงนี้ผมทำเมื่อสองปีที่แล้ว ฝันละเมอ เพลงนี้จบไปเลย
ขอโทษที่ฉันไม่ดีแต่ฉันก็จะพยายามให้ไปแล้วทั้งหมดที่มีทุกๆสิ่งที่เธอต้องการแต่ว่าเธอไม่รักสักทีไม่ว่าดีแค่ไหนก็ตามฉันก็ร้องเธอนะ baby แต่เธอไม่ซีมันก็เข้าทางเองรอแต่เธอคนเดียว
ถ้าได้เธอมาฉันคงจะพอ
ฉันจะไม่เลี้ยว
ผู้หญิงคนอื่นฉันก็ไม่มอง
เพราะมันไม่เฟี้ยวถ้าเธอไม่เชื่อเธอก็มาลอง That's it the real yeah yeah อยากจะบอกว่าชอบเธอมากเลย
กลัวว่าเธอจะโกรธ
ไอ้คนที่จีบ
แต่ฉันไม่ชอบเลย
เมื่อไรเธอจะโสดฉันก็รอมันแน่นานมันเป็นสิ่งเดียวที่ต้องการจะทำยังไงได้เธอ
ทุกคน
เป็น
ไป
คิดถึงเพียงแต่เธอ
แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะทำยังไง
ฉันยังนอนละเมอแต่ก็ไม่รู้ว่าเธอกำลังจะมีใคร
มีแต่ความรู้สึกที่ดีๆตอนดึก
ชอบคิดถึงเธอใน อยู่ทุกทีแต่เธอไม่มีคนอื่นก็คงดีอยากเจอกับเธอในตอนตื่นนะ baby
โอเค ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ เดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ๆให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผม spoil วันที่ยี่สิบสองเหรอ เออ วันที่วันที่ยี่สิบสองนี้นะครับ ก็จะมีแบบคอนเสิร์ตผมกับทารานะครับผม เป็นครั้งแรกเลยมั้ง ที่แบบเป็นทัวร์จริงๆอ่ะคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็จะร้องแต่เพลงตัวเองกัน ร้องแต่เพลงพวกเราเลยนะครับผม ก็คนที่ไม่เป็นไรไม่เอ้ยคนที่ไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวไว้งานหน้า เราเจอกันแน่นอนนะครับผม ส่วนคนที่ไปนะครับ เจอกันเดี๋ยวผมไปหาโอเคไหมครับ คนที่ไม่ได้ไปไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปหาแบบว่าถ้ามีงานอื่น เราเจอกันแน่นอน ทุกคนได้เลย Yes sir เจอกันนะครับ สุขสันต์วันเด็กครับทุกคน ขอบคุณที่ติดตามและสนับสนุนกันนะจ๊ะ ก็ขอบคุณมากครับ ขอให้มีความสุขในวันเด็กนะครับผม ขอให้ทุกคนที่ติดตามผม support ผมนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ จุ๊บๆนะครับ Love you so much ทุกคนนะครับเอาไปเจอกันที่บ้าน คุยกันในบ้านนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปรอไฟล์ เราจะไปปั่นแท็กไฟล์กันนะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้นะครับไฟล์นะครับผมหกโมงเย็นนะครับ I wish you could fly like a bird ลองอยู่ป่าวะ I wish you could fly the bird I wish in the heart and the heart ตาขอโทษ <laughs> ตาพี่ขอโทษน้อง Oh, I wish that would mean I wish I could fly like a bird. I wish a four is a fern. <laughs> ตาพี่ขอโทษน้อง <laughs> โอเคครับทุกคนเจอกันนะครับผม